ยึดถือมันคล้ายว่ามันแยกคนละส่วนกันเลยอาจารย์
ก็ดีแล้วนี่ เอ้ยไปสงสัยอะไรเอ้ยไม่มันยังไม่สว่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับอาจารย์ คือ
ขนาด
มันทางโลก
ขนาดใจมันไม่ปรุงแต่งแล้ว
แบบ
ก็เห็นสิ่งเกิดดับแล้ว แต่มันก็ยังไม่สว่าง ยังไม่สิ้นสงสัย
ครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมครับ
เป็นลักษณะอาจารย์ใช่ครับ
ก็มันไม่สิ้นมันมีเราอยู่ไงมันรู้อยู่ไงมันมีเรารู้อยู่
ใช่ใช่อาจารย์
มันมีเราสงสัยอยู่ไง
ครับ
ขนาดเห็นธรรมหมดจนหมดแล้วนี่อุเบกขาก็มีแล้วแต่มันก็ยังสงสัยอยู่ก็นี่ไงตัวนี้แหละคือตัวกิเลสมันดับกันไม่ลงหรอก ดูอยู่ถ้ามีคนไปการันตีมันเชื่อเลยนะไอ้ตัวเนี้ยว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ถูกต้องแล้วเนี่ยมันเชื่อเลยนะว่าตรงนี้ใช่จริงๆรู้จริงๆเข้าใจจริงๆยัง ดีแล้วแหละดีแล้วที่ มันไม่ค่อยทุกข์กับอะไรมันวางเฉยมันเหมือนไม่ปรุงแต่งแล้วก็ดีแล้วก็ฟังอาจารย์ไปเรื่อย
ครับ
ๆมันยังไม่พลิกตรงเนี้ยยังไม่พลิก นะแต่มันรู้หมดแล้ว ถ้าไม่หลงมันเนี่ยถ้าหลงมันไปก็ ไปเชื่อพวกนั้นนี่นู่นนี่แม่งหลงหมดเลยนะไอ้ตัวเนี้ย
อืม
คิดว่าจบจริงๆไง <laughs> แต่หลงกันหมดแล้วบนโลกใบนี้ ก็ดีแล้วฟังไปฮะ
ทีนี้ตรง ตรงสภาวะที่อาจารย์บอกมันอยู่เหนือ การปรุงแต่งไอ้สภาวะนี้ถ้าเห็นจริง
เห็น100 ครั้งอ่ะ 1,000 ครั้งอ่ะ ถ้ามันไม่ลงเป็นปัญญาที่แท้จริง มันก็ไม่มีวันที่จะสว่าง ตรงนี้มันก็ยังจะ สงสัยอยู่เหมือนเดิมก็ยังจะมีรู้สึกว่ามีเราอยู่ มีความสงสัยอยู่ ยัง ไม่สามารถที่จะ หลุดออกจากวังวนตรงนี้ได้ มันลิบหลีแล้วอะตรงนี้มันลิบหลีแต่ว่ามันก็ยากนะ มันลิบหลี มันสว่างบ้าง ไม่ยึด แต่ว่ามันยังมีอยู่ ยังมีเรานั่นแหละเรารู้เราเข้าใจ เรา ไม่ปรุงแต่งมี ตัวนี้แหละเขาเรียกว่าอุปทานมันดับยากอยู่ นะถ้าใครไม่โป๊ะแตกจริงอะนะก็ฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆ
ครับ
ฟังไปเรื่อยๆ
ตอน ครับ ช่วงนั้นเคยฟังอาจารย์เมื่อหลายปีแล้ว คือ พอดี อาจารย์บอกว่าแม้กระทั่งความคิดสมัยก่อนแรกๆนะ แม้แต่ความคิดก็ไม่ใช่ มันก็ มีสัตนังอยู่
ทั้งหมดน่ะความรู้สึกนึกคิดอารมณ์มันมีเจ้าสิ่งนี้อ่ะ
ครับ
ผูกอยู่ยึดอยู่เป็นอุปทานอยู่
ครับ
ต่อให้รู้ขนาดไหนเข้าใจขนาดไหนก็มีเจ้าสิ่งเนี้ย เป็นอุปาทานอยู่
ครับ ครับ
รู้ว่าจบรู้ว่าไม่เกิดอะไรก็ ว่าตัวเองจบอย่างนั้นอย่างนี้มันก็มีเจ้าสิ่งนี้เขาดับตัวนี้ตัวเดียว อุปทาน ถึงจะพลิกออกไปถึงแก่นของพุทธเจ้า นะ นี่คือที่สุดแห่งมันแห่งธรรม
ก็ตอน ผมโพ่งที่เคยเล่าให้อาจารย์ฟังว่าผมเคยโพ่งบางครั้ง
โพ่งก็ไม่ใช่
ผมมันก็คนแบบ ครับ คือมันงงไปหมดเลยคือผมนึกอะไรไม่ออกเลยคล้ายมัน สัญญามันหายไปเลยอาจารย์
จนแค่สัญญาดับไปเฉยไม่มันยังไม่เป็นปัญญา
ครับ อันก็บอกให้ฟังอาจารย์ไปเรื่อยๆผมก็ฟังไปเรื่อยๆ ฟังไปผมก็พยายามปฏิปต่อ
<laughs> ไปปฏิปต่อเลย
ปฏิปต่อคือ เกี่ยวกับการเกิดดับ เรื่องผัสสะเรื่องอายตนะต่างๆ
ฟัง อันนั้นฟังแล้วยึดมั่นถือมั่น ไปปรุง ไม่มีอะไรหรอก ฟังไปเรื่อยๆมันยังไม่ดับตัวอุปทาน ถึงมันรู้มันเห็นแค่ไหนอ่ะ ถ้าไม่ประมาทในธรรมเนี่ยมันจะรู้ตัวอยู่มันจะยังไม่นั่น ถ้ามีโอกาสเจอกันก็ อาจารย์น่ะนู่นแหละตอนไหนก็ตอนนั้นแหละ ตัวนี้มันต้องมีคนดึงมันออกมา เพราะมันออกยาก มันรู้หมดแล้วมันรู้ทุกอย่างอะที่เธอพูดมา แต่มันติดตัวมันอยู่มันก็เลยยังสงสัย อยู่ เพราะว่ามันไม่ไปสอนคนไง มันไม่หลงไงมันก็กลับมาดูไม่ประมาทในตัวเองอยู่มันก็เลยยังรู้สึกว่ายังนั่นอยู่ ไม่ติดกรรมอ่ะก็เรียกถ้าถึงขั้นนี้แล้วไปติดกรรมไปเจอครูบาอาจารย์แม่งหลงเหมือนกันบอกใช่เลยนู่นนี่นะมันหลงเลยนะ หลงแล้วยิ่งไปสอนคนยิ่งติดกรรมเข้าไปหนักหนักนะไอ้ตัวเนี้ย
ครับ
แล้วมันก็จะไม่กลับมามองหาตัวเอง
ครับ ก็กลายเป็นแบบหลงปรุงแต่งไปเลยใช่ไหม
หลงความรู้ ถ้าเราไม่หลงไปกับความรู้เนี่ยมันก็ยังทวนตัวเองอยู่ไง แต่ อาจารย์ถึงเตือนไว้ไงคนที่ตามอาจารย์ที่ฟังอาจารย์อย่าไปหลงความรู้ สัญญาที่อาจารย์ปรุง มันสร้างสภาวะ ทำได้หมดเลยตัวมโนเนี่ยมันสร้างความรู้ได้หมดแหละ เราเป็นผู้ตาม ฟังอาจารย์น่ะ มันก็ต้องฟังจนมันโป๊ะแตกนู่น อาจารย์เป็นผู้ดับความหลงด้วยตัวเอง แล้วก็ตรัสรู้ธรรมมาชี้ทาง มาเล่าสอนคนไว้สอนได้ คนที่เขาฟังเขาก็ โอกาสที่มันจะถึงที่สุดเนี่ยมัน ไม่ 100% ไงต่อให้รู้ขนาดไหนอ่ะมันก็เข้าใจมันเป็นสัญญาหมดเลยนะ
ครับใช่ครับ
มันยังพลิกออกจากจุดนั้นไม่ได้
คือมันเป็น
ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยว มีโอกาส ก็ฟังอาจารย์ไปก่อนจนถึงพร้อมนั่นแหละถึงเวลาของเธอ ก็ ถ้าจะเอาที่อยู่เดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งให้
ครับเดี๋ยวอาจารย์พิมพ์หรือว่ายังไงดีฮะหรือว่า
เดี๋ยวอาจารย์ส่งไปให้อันนี้เธอโทรไลน์ใช่
พิมพ์ไหม
ไออะไรโทรอะไรเนี่ย เฟซบุ๊ก
โทร Messenger
เดี๋ยวจะเข้าไปดูเดี๋ยวจะพิมพ์ส่งให้
เฟซ
ก็อย่าประมาทนะ
ครับ ครับ
ฟังไปเรื่อยๆวนอยู่ตรงนี้แหละไม่ต้องไปอะไรกับมันไม่ต้องไปเก็บเอาความรู้อะไรแล้ว มันเต็มหมดแล้ว นะ ไม่ต้องไปพิจารณาตามคำพูดอาจารย์อะไรฟังไปอย่างนั้นอะฟังไปเรื่อยๆฟังไปแบบให้มัน สงบอะนะเพราะว่าของเธอมันเต็มหมดแล้วไอ้ความรู้อะแต่มันคาตัวมันเอง นะ โอเคมีอะไรอีกไหม
ครับไม่มีครับอาจารย์ครับขอบคุณมากๆครับอาจารย์
ครับโอเคก็ขอให้เจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมเร็วๆวันนะครับ
ครับสาธุครับอาจารย์ครับ
สาธุครับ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 สวัสดีครับ ครับผม